สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ ชาวไร่นะครับวันนี้พบกับเต็นท์ AK คาสาขาเชียงรายนะครับ วันนี้ก็มาไล่ให้ชมรถสวยๆอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ที่เอามาฝากก็จะเป็นรถมิตซูนะครับเป็นสี่ประตูตัวต่ำแล้วก็สี่ประตูตัวสูง เป็นรถสีดำนะใครชอบสีดำแบรนด์มิตซูหรือชอบสีดำหรือชอบแบรนด์มิตซูนะมาห้ามพลาดนะห้ามพลาดไล่นี่เด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคันแรกที่เอามาให้ดูขออนุญาตให้ดูเป็นคันสี่ประตูนะครับนะตัวนี้เป็น All New นะครับ Mitsubishi Triton นะครับนะนี่เป็นโฉมหน้า All New ตัวใหม่นะครับนะอาจจะได้ใหม่ที่สุดนะครับแต่เป็น All New แล้วนะครับนะตัวนี้เป็นสีดำนะครับหน้าก็จะเป็นมีสันมีคมมีเหลี่ยมนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับหน้า ตัวนี้ที่โดดเด่นนะครับตัวนี้จะประกบด้วยผ้าชุดแต่งรอบคันแล้วก็เป็นแต่งแม็กแต่งยางนะครับนะสวยมากนะครับนะ นี่ ไฟนะครับกระจังหน้ามีสีแดงตัดแบบนี้ด้วยนะแล้วก็มีชุดสเกิร์ตอันนี้คือชิ้นแรกนะ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นยางใหม่แม็กใหม่นะครับนะเป็นสีดำแบบนี้เลย ลายดาว5ก้านแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับนะใครที่ชอบแบบแต่งนะครับชอบสีดำนะสี่ประตูตัวต่ำนะแต่งสิ่งแบบนี้นะตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ ทั้งรอบคันนะครับ มีทั้งหมด4ชิ้นนะครับนะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะครับนะตัวนี้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะสวยๆแบบนี้เลย Mitsubishi Triton นะครับนะใครหาอยู่นะรถคันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับนะตัวนี้ขายอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทนะเจ็ดโปรออกรถ 20 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 7,600 นะ 7,600 ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานแล้วนะครับนะ4ประตูราคาแค่ 400,000 เองนะครับนะ4ประตูราคาแค่ 400,000 เองนะครับนะได้รถสวยๆสีดำไปแบบนี้ใช้งานแล้วนะครับนะสวยมากนะครับใครที่หาอยู่นะครับชอบแบรนด์ร้องพวกมิซูนะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับ4ประตูนะ บรรจุคนได้เยอะนะต่างของด้านหลังเป็นกระบะได้ด้วยนะครับนะสวยมากนะ แบรนด์มิซูแถวเชียงรายมีใครเยอะนะเส้นไหนมีเส้นนี้มีสีดำนะครับนะใครหาสีดำอยู่นะครับนะมีคันนี้สวยๆจอดอยู่1คันนะลองเข้ามาดูตัวจริงมาทดลองขับได้เลยนะครับมาผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้สวยมากนะครับนะเข้าไปดูด้านในกันหน่อยนะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับนะเป็นสวยๆเลยนะครับสีดำตัดกับสีเทานะครับนะสีดำกับสีเทานะครับการดีไซน์ของมิซูก็เป็นประมาณนี้นะครับนะเป็นประมาณนี้นะครับ Audio multifunction เครื่องเล่นเพลงนะครับก็จะมีใส่ซีดีนะครับนะแล้วก็เสียบ USB อยู่ด้านล่างนี้นะครับ รองรับ AM FM นะครับ พื้นฐานได้หมดนะครับ แอร์เป็น manual นะครับ ปรับได้ใช้งานง่ายนะครับนะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ 5 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ 5 สปีดนะครับ นี่เป็นเกียร์ 5 สปีดนะ สวยๆเลยนะครับนะ การตกแต่งคอนโซลช่องวางของช่องใส่ของก็ถือว่าทำมาได้สวยงามนะครับนะ ทำมาได้สวยงามนะครับ มี 2 ชั้น ชั้นบนชั้นล่างนะครับนะ การเลื่อนเบาะของมิตซูก็จะเป็นการจับแบบนี้นะครับนะ การจับแบบนี้ การใช้งานก็คิดว่าส่วนตัวคิดว่าง่ายกว่าหลายๆค่ายนะ แค่ดึงนะ แค่ดึงแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะครับนี่สวยงามนะครับนะพวงมาลัยปรับเข้าออกนะครับ ขึ้นลงได้นะครับสี่ทิศทางนะครับนะสี่ทิศทาง ขึ้นลงเข้าออกได้นะครับอ่ะมาดูเลขไมล์หน่อย ตัวนี้ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่เลขไมล์แหละ ปี 2021 นะ แต่เลขไมล์แค่ 6978 นะครับ 6978 นะได้เลขไมล์อันนี้เลขไมล์แท้นะครับเลขไมล์แท้นะครับนะ นี่ก็เป็นภาพด้านหลังนะครับนะ ก็ใช้งานนั่งก็ถือว่ากว้างขวางนะครับนะสำหรับคนที่อยากได้รถกระบะแต่ก็ยังสามารถนั่งได้เยอะอยู่4ประตูตัวต่ำก็ถือว่าตอบโจทย์นะแล้วก็4ประตูตัวต่ำมันขึ้นลงง่ายนะครับ มันขึ้นลงง่ายกว่ารถตัวสูงเยอะเลยนะครับสำหรับบ้านที่มีคนแก่หรือบางคนตัวเล็กเนาะตัวต่ำก็น่าจะตอบโจทย์นะครับนะนี่ก็คือ ตีวางแขนนะครับตีวางแก้วนะครับนะก็เป็นฟังก์ชันกิมมิคเล็กๆน้อยๆของตัวรถนะครับนะ เวลานั่งก็ประมาณนี้นะ นั่งก็ถือว่าสบายนะครับนะวิ่งทางไกลได้นะครับเพราะเป็นรถกระบะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนะ อ่ะมาดูพวกแกะยางอะไรหรือว่าเปลี่ยนยางอะไร ตัวนี้ของมิตซูทำออกมาได้ค่อนข้างใช้งานง่ายนะดึงสายตัวนี้ได้เลยนะครับดึงสายตัวนี้ เกี่ยวตัวนี้นะเอามือเกี่ยวตัวนี้นะ นี่ ดึงนี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็น แม่แรงนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นประแจนะครับนะ ชอบตรงวิธีการเปิดของรถนะครับเขาทำออกแบบมาให้มันใช้งานสะดวกนะครับนะใช้งานสะดวกมากแค่ใช้มือเกี่ยวแล้วก็เปิดนะแล้วก็ดึงออกมาใช้งานเปลี่ยนยางอะไรได้เลยนะครับนะ สวยมากนะครับ แม็กไลเนอร์อะไรแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะแม็กไลเนอร์อะไรแถมให้เรียบร้อยนะ475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทนะครับนะสวยมากนะ ผ่อนเดือนละ 7,600นะสี่ประตูผ่อนเดือนละ 7,600เองถูกมากนะ ปกติมือหนึ่งเป็น11,000 12,000นะอันนี้ 7,600นะครับถูกมาเกือบ5,000แล้วนะครับนะไปที่หาอยู่นะครับคันนี้คุ้มมากนะ ห้องเครื่องนะครับ สวยเดิมๆนะครับน่อนมีขยับนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับนะ บางทีในรูปในไล่อาจจะไม่ชัดเจนนะ แต่มาดูตัวจริงมาทดลองขับได้นะครับอ่ะอันนี้ใหม่มากนะครับ แล้วก็สวยจริงๆนะ เดิมๆนะครับนะผิวบางมากเลยนะครับ มีเก็บสีนะครับนะ สวยมากนะครับนะขายหาอยู่นะครับนะ475,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 7,600มาผิดหวังแน่นอน กับมิตซู4ประตูตัวนี้นะครับ กับมิตซู4ประตูตัวนี้ปี 2021 วิ่งแค่ 60,000 นะครับนะ เข้ามาดูมาชมได้เลยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ตีรถสวยๆมาได้มีมาบ่อยๆนะ แต่ทีนี้มีฮือหนึ่งคันกับ4ประตูตัวนี้นะครับอ่ะจบไปกับคันแรกนะครับ4ประตูตัวต่ำนะครับนะ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น เป็นแคปสีดำเหมือนกัน วันนี้มาแต่สีดำนะ มาแต่สีดำนะ สีขาวได้อดใจรอในไล่ต่อไปเนาะอดใจรอในไล่ต่อไปนะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Mega Cab นะครับ 2.4 GT Plus นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ 2.4 GT Plus นะครับนะเมกะเมกะจะเป็นตัวยกสูงนะ ถ้าเป็นมิซูนะครับนะมิซูคำว่าเมกะถ้าเมกะโผล่ขึ้นมานี่ยกสูงเลยนะครับนะ ตัวนี้เป็นแคปสีดำนะครับ ปี 2021 นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ ได้โปรออกรถ 20 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 7,400 นะ ได้รถสวยๆแบบนี้แล้วนะ การดีไซน์มาได้หนีกันเยอะนะ ก็ยังคงความเป็นเส้นสายเป็นเหลี่ยมนะครับนะ ตัวนี้นะสวยๆนะแบบนี้ กระจังหน้าก็คือเป็น All New Triton นะ การดีไซน์ก็ออกมาสวยแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีลูกเล่นนิดนึงนะครับ จะเป็นคิ้วนะ คิ้วหรือว่าซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้นี่เป็นมุดนะ ก็เพิ่มเนี่ยให้รถมีมิติเพิ่มขึ้นนะครับยางเป็นดันล็อปนะครับ เป็นแม็กแท้ของมิซูนะครับนะ6รูนะครับนะเป็นยางรถกระบะส่วนใหญ่จะเป็น6รูนะครับ เป็นยกสูงเนาะ มีบันไดข้างมีกันซาดฮื้อนะครับ มีชุดมือจับฮื้อนะครับบันไดข้างกันซาดชุดมือจับนะครับ ตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นไททันพัดนะครับไททันพัดก็คือยกสูงนะครับ ยกสูงของไททันนะ บันไดหลังมีมาให้แล้วนะครับ บันไดหลังหรือกันชนหลังมีมาให้แล้วนะครับนะมีมาให้แล้วนะครับนะ ตัวนี้ดีไซน์ถ้า รุ่นยกสูงสังเกตดูจะมีอะไรความแปลกก็คือตรงนี้ คล้ายๆสปอยเลอร์เล็กๆนะ น่าจะมีแต่แบรนด์มิซูแล้วมั้งสีทำออกมาแบบนี้นะ น่าจะมีแบรนด์มิซูก็ออกมาแปลกตาดีแล้วก็สวยงามนะครับนะออกมาแปลกตาดีแล้วก็สวยงามนะครับใครหาอยู่ก็ไม่ได้แพงเลยครับ 455,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 7,400 นะผ่อนเดือนละ 7,400 นะครับ 455,000 บาท ได้รถยกสูงสีดำ แบบนี้ไปใช้งานแล้วนะครับผ่อนเดือนละ 7,400 นะสวยมากนะครับนะสวยมาก วันนี้ก็มาคุมโทนมาสีดำมาเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นสี่ประตูตัวต่ำแล้วก็แคปตัวนี้เดียวเอามาให้ดูนะครับนะ ใครที่หาอยู่รีบเข้ามาดูนะครับนะมิซูหารถไปใจก่อนปีใหม่นะตอนนี้ยังทันนะเดี๋ยวใกล้ปีใหม่มามันเดินเอกสารมันจะมาทันนะยังไงใครหาอยู่นะครับรีบเข้ามานะครับอ่ะเข้ามาชมภายในด้านในกันหน่อยนะครับนะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าการดีไซน์ก็คล้ายๆตัวเดิมเดี๋ยวให้ดูเนาะ เป็นเบาะผ้าก็โซนอะไรก็คล้ายๆกันนะตะกี้ดีอูเกินไปกับสี่ประตูนะแต่ตีน่าจะเป็นส่วนที่แตกต่างกันก็คือเกียร์ตัวนี้ได้เกียร์6 สปีดนะครับถ้าดูใกล้ๆสังเกตดูใกล้ๆนะครับ เกียร์6 สปีดจะเป็นแบบนี้นะ เกียร์6 สปีดจะเป็นแบบนี้นะ นี่มี6นะมีเลข1ถึงเลข6ก็คือวิ่งได้6 สปีดก็คือแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดขึ้นนะครับ เป็นพวก6 สปีดนี่นะครับนะ ช่องเสียบ USB ช่องใส่ VCD นะครับ ตัวนี้มีฮื้อนะครับนะ ตัวนี้ยังมีพอร์ตเสียบไอ้ USB ฮื้อพอร์ตนะ ตัวนี้ต่อบลูทูธได้นะ ถ้าลูกค้าอยากได้ได้แถมมือนะครับนะเดี๋ยวทางร้านแถมมือมายากนะครับขอแค่บอกมานะ อันนั้นมายากจัดการมือนะครับ อ่ะมาดูเหล็กไม้กันหน่อย ตัวตะกี้ว่าน้อยเหล็กไม้อยู่ที่60,000เนาะ ตัวนี้น้อยกว่าอีกนะครับ ตัวนี้เหล็กไม้อยู่ที่33,000นะครับ เหล็กไม้อยู่ที่33,687นะตะกี้ว่าน้อยเจอนี่น้อยไปอีกนะใครชอบรถไม้แท้ไม้น้อยๆนะ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ทั้งสองคันเลยนะครับ ตัวกี้ว่าน้อยและอันนี้น้อยกว่านะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านในนะครับมาได้หนีกันมากนะ ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะนี่เอามาชมว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ ประแจแม่แรงนะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ ถามว่าเอาไว้ทำไมนะผู้หญิงอาจรู้ อันนี้เอาไว้ ขันยางอะไรนะครับจำเป็นนะครับนะควรมีติดรถไว้นะครับนะเพื่อมีอุบัติเหตุได้เปลี่ยนยางอะไรนะบางทีเราเปลี่ยนเป็นแต่ว่าคนที่มาช่วยเหลือนะ เขาจะได้เปลี่ยนง่ายมันต้องตามเรียกช่างเนาะเพราะบางทียางอะไรเรามีติดรถอยู่แล้วนะครับนะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะสำหรับตีรถควรจะมีนะครับนะฝากระโปรงนะครับ มันจะเอามือ แย่ตรงหัวโลโก้ประมาณนี้นะครับ แล้วบิดแล้วกดไปทางซ้ายนะครับนะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ที่ค้ำไม่ค้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับนะเครื่องก็สวยๆแบบนี้นะครับนะสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะ ตัวนี้มันมีการขยับเขยื้อนอะไรทั้งสิ้นนะเดิมๆเลยนะครับเนาะเดิมๆนะเครื่องสวยนะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับนะเดิมๆเครื่องสวยมากนะครับนะเครื่องสวยจริงๆนะครับนะ อันนี้เอาให้ถ่ายให้ดูนะบางทีมันอาจจะดูมาชัดนะแต่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะอยู่ในภายในจังหวัดเชียงรายลองแวะเข้ามาดูได้เลยนะครับ ยินดีนะครับนะแวะเข้ามาดูได้เลยนะเพราะเราขายรถสวยจริงๆนะขายรถสวยจริงๆนะอันนี้ก็เอามาให้ดูพอสังเกตนะครับนะประมาณนี้ ใครที่มองหาอยู่นะครับคันนี้445,000 บาทนะครับ445,000 บาทได้รถสวยๆแบบนี้แล้วนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับผ่อนเดือนละ 7,400 บาทเองนะวันนี้ก็เอามาให้ชม2คันนะครับ เป็นมิตซูสีดำนะไม่ว่าจะเป็น4ประตูคันนี้นะครับนะ475,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,600 นะครับ หรือว่า แคปยกสูงคันนี้นะครับ 455,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 7,400 นะครับรถทุกคันถ้าดูในไลน์นะเดี๋ยวแถมประกันภัยให้นะครับแถมประกันล้านให้นะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะให้นะครับนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับ อันนั้นเป็นมาตรฐานที่ทางร้านเราจัดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ มีบริการไฟแนนซ์นะครับมาว่าอยู่ จังหวัดไหนนะครับภาคไหนของประเทศไทยนะครับ ทางเราบริการนะครับแล้วก็ส่งถึงที่นะ เพียงแค่ทักมาถามมานะครับ ทางร้านยินดีบริการนะ วันนี้ก็ขอปิดไล่ไปประมาณนี้กันก่อนนะครับนะคิดถึงรถสวยรถคุณภาพนะคิดถึง AK Car นะครับ สวัสดีครับ